สวัสดีครับผู้ประกอบการทุกท่านครับ ตรงนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อน ทำให้ผู้ประกอบการที่ทำออนไลน์ หรือกำลังจะคิดจะทำออนไลน์ สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการผสมผสานรูปแบบ การทำโฆษณานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะกระจายความรู้สึกของเราไปสู่ผู้บริโภค ความรู้สึกของเราคืออะไร ตรงนี้ที่ผมจะกล่าวถึงคือ ความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอด อยากจะแบ่งปัน หรืออยากจะซื้อขาย หรืออยากสร้างรายได้ สุดท้ายสิ่งที่เราจะได้รับกลับคืนมาคือรายได้ แต่สิ่งที่เราจะให้เขาไปก็คือ ประโยชน์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมจึงจะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้นำไปประยุกต์เพื่อแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ ที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีที่มันไปเร็วมาก ผมจึงจะนำประโยชน์มาให้ทุกท่านได้นำไปใช้กับการทำโฆษณา แต่ก่อนการทำโฆษณานั้นเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันเพื่อใคร ย้ำตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะทำโฆษณานั้นทำเพื่อใคร เพื่อที่จะให้เขา ได้เกิดประโยชน์อะไร และเขาถึงจะนำสิ่งที่เป็นความต้องการของเรากลับคืนมา หากเราต้องการรายได้ เราก็สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้มันเกิดผลตอบแทนที่คุ้มค่าได้ ตรงนี้ผมจะขอยกตัวอย่าง รูปแบบโมเดล Business Canvas เข้ามาเป็นตัวช่วยก่อนทำให้ผู้ประกอบการที่มือใหม่ หรือกำลังเริ่มต้นทำโฆษณา ได้มองเห็นจุดสำคัญที่จะเป็นจุดยึดเหนี่ยว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว Business Model Canvas กัน สิ่งที่ท่านกำลังเห็นตรงนี้เป็น โครงสร้างครับ เป็นช่องที่ประกอบไปด้วย 1 หมายเลข 1 หมายเลข 2 จนไปถึงหมายเลข 9 ตรงนี้เป็น โครงสร้างของ โมเดล Business นะครับเอาตัวทีครับ Business Model Canvas ที่มีมาช้านานแล้ว มันอยู่ในตำนานครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงและประยุกต์ไปตามบริบทของแต่ละธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะพาทุกท่านเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า กลุ่มลูกค้าหลัก คำว่ากลุ่มลูกค้าหลักนะครับ ถ้าตามตัวเลขนี้จะเห็นเลยว่าอ๋อมันอยู่ในช่องของนี่ครับ HR Customer Segment คำว่า Segment ทุกคนคงคุ้นหู หากใครไม่จัดลำดับ Segment คุณจะทำโฆษณาอย่างล่องลอยไปตลอดชีวิตคำว่าล่องลอยเป็นยังไง คือการทำโฆษณาแล้วยิงไป ยิงใช้เงินยิงใช้เงินยิงโดยที่ไม่คัดกรองกลุ่มเป้าหมาย และวิธีการคัดกรองผมจะพูดให้ฟังในหัวข้อนี้คลิปนี้ครับว่าการทำ HR Customer Segment คือการคัดกรองกลุ่มเป้าหมายจากบริบทมากมาย จากปัจจัยมากมายเลย หรือจากเครื่องมือก็ได้ หรือจากความเข้าใจก็ได้ แต่ขอให้แยกครับ เราต้องแยกกลุ่มเป้าหมายของเราเพื่อที่จะได้สร้าง คุณค่าที่เราจะให้เขาเพื่อที่จะได้สร้างความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ ลูกค้าของคุณ หรือลูกค้าหลัก โดยมีหัวข้อดังนี้ครับ หากทุกท่านที่ดูอยู่สามารถที่จะปากกามาจดหรือ capture หน้าจอไว้ได้ หรือ เข้าไป Download ได้ที่เว็บไซต์บ้านรักคอม .net ท่านจะได้เอกสารชุดนี้ไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยเนื้อหาที่มีต้นแบบที่สำคัญ Google เรานำ Business Model ของ Google มาเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงบริบท เทคโนโลยีที่สำคัญด้วยที่เราจะไปเรียนรู้ในต่อไปนะฮะในหัวข้อต่อไปอ่ะกลับมาที่ตัวกลุ่มลูกค้าหลักครับ เรากำลังสร้างคุณค่าให้กับใครนี่คือคำถามแรกที่ผมถามไปเมื่อสักครู่นี้ หรือมองอีกคำหนึ่งครับ คุณกำลังอยากจะ นำประโยชน์จากผลิตภัณฑ์หรือจากตัวคุณ หรือจากบริการให้กับใคร คุณกำลังสร้างคุณค่าให้กับใคร ผวนกลับครับ ใครคือคนที่คุณจะสร้างคุณค่า หรือพูดคุยด้วย เห็นไหมครับ มันจะทำให้เรามองว่า ใครกันแน่ที่เหมาะสมแก่การสนทนา ใครกันแน่ที่เหมาะสมแก่การนำเสนอ ใครคนนั้นที่ใช่ ที่เหมาะกับบริการผลิตภัณฑ์ของคุณลองคิดดูครับท่านผู้ฟัง สำหรับบริษัทบ้านรักคอมนั้น ผู้ที่คู่ควรกับผลิตภัณฑ์คือผู้ที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการ ผมให้ความสำคัญกับจุดนี้มากเพราะอะไร เพราะผู้ประกอบการนั้นมีความสำคัญ มาก มากจนถึงขั้นเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศ อย่างที่ผมได้บอกไปครับนี่เลยฮะ เพื่อเป็นการยืนยันตรงนี้นะครับ มาจากนะครับเนื้อหาในเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับโครงสร้างการบริหารจัดการและความเสี่ยงที่ ควรเรียนรู้ครับ ตรงนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง การวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าองค์กรที่ได้รับการยอมรับ การเป็นผู้ประกอบการ ภายในมีการแข่งขันมากกว่านะครับเหตุผลนะครับที่สำคัญที่สุดคือ จึงต้องยึดถึงองค์กรชั้นนำระดับโลกนะครับว่า บุคลากรภายใน เป็นผู้สร้างแนวคิด การรักษาความปลอดภัยของทรัพยากรภายในเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการครับคืออะไร ผู้ประกอบการเป็นการนำแนวคิดใหม่ๆ มาสู่ตลาด ผู้ประกอบการจึงเป็นบุคคลหรือบุคลากรภายในโครงสร้างครับ ถ้าเรามองแล้วก็คือเราอยู่ภายใต้โครงสร้างของรัฐบาล ภายใต้โครงสร้างของประเทศ อยู่ภายใต้โครงสร้างของกฎหมายไทย ดังนั้น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ก็คือประชากรทั้งหมดครับที่ นะครับได้รับผลประโยชน์จากภาษีผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการมีรายได้มากๆ ก็จ่ายภาษีภาษีก็หมุนวน เพราะฉะนั้นความสำคัญของผู้ประกอบการจึง ต้องเป็นอันดับต้นๆ ดังนั้นบริษัทบ้านคอมจึงให้ความสำคัญจุดนี้มากครับ เพื่อให้โมเดลธุรกิจนั้นออกมาได้อย่างชัดเจน และนำไปสู่การทำโฆษณา กลับมาที่ การทำโฆษณากันเถอะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ที่กลุ่มเป้าหมายหลักหรือลูกค้าหลัก เรากำลังจะสร้างคุณค่าให้กับใครนี่แหละครับคำตอบของผม บริษัทบ้านรักคอมเป็นผู้ พัฒนาหรือออกแบบนวัตกรรม solution เพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหา และสนับสนุนธุรกิจทุกประเภท ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ ถ้าพูดถึงในอดีตก็คือการทำให้เกิด value chain แต่ในปัจจุบันนั้นคือการทำให้เกิดนวัตกรรมอัตโนมัติ ที่ รวดเร็ว ช่วยในการตัดสินใจ ช่วยในการผลักดัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึง แนะนำว่า ใครคือลูกค้าภายนอก และใครคือลูกค้าภายในที่สำคัญที่สุดโอ้โหนะครับ นี่คือจุดสำคัญครับ ลูกค้าภายในลูกค้าภายนอกเป็นอย่างไรนะฮะซึ่ง ตรงนี้รวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะที่เกี่ยวข้องกับตัวองค์กรหรือตัวธุรกิจของคุณ ยกตัวอย่างเช่นปลาส้มแม่หลอด ซึ่งจะเป็นเคสที่ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูปลาส้มแม่หลอดจากการที่ผมได้เข้าไปมีส่วนร่วมและก็บริการนะครับ คุณพิพัฒน์ คือเจ้าของธุรกิจนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันตั้งชื่อนะครับ ผลิตภัณฑ์ว่าปลาส้มแม่หลอดของฝากเมืองกาฬสินธุ์ นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเราเข้าไปสร้างคุณค่า เราเน้นคุณค่าให้กับตัวแบรนด์ และก็ตำนานที่เกิดขึ้นจากคุณแม่หลอดจนมาถึงปัจจุบัน เราเน้นการสร้างการรับรู้เพื่อให้เกิดการจดจำ อย่างนี้เป็นต้น และเราจะมาดูกันครับว่าปลาส้มแม่หลอดนั้นสร้างแบรนด์ต่อเนื่องได้อย่างไร ผลลัพธ์ที่เราเข้าไปช่วย พี่พัฒน์ต้องการยอดขายอยู่ประมาณ 60,000 บาท เราผลักดันให้ใน 60 วันได้ยอดขายอยู่ประมาณ 400,000 หรือมากกว่านั้น นะครับ จุดนี้ สามารถการันตีได้จากผู้ติดตามจาก 320 คน ภายใน 60 วันมาเป็น 2,500 คน และปัจจุบัน 120 วันผ่านมาแล้วอยู่ที่ 5,000 คน โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งของตัวเพจและนำไปสู่การเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีแบบผสมผสาน เราบอกตรงนี้เลยครับว่าการผสมผสานเทคโนโลยีคือการผลักดันที่ดีที่สุด การใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติ หรือการใช้ผู้ช่วยอัจฉริยะ Gemini ของ Google เราเชื่อมต่อกับจุดนี้เพื่อบูรณาการสิ่งที่สำคัญ เมื่อ นะครับเทคโนโลยี ก้าวกระโดด เราก็จะเกาะไปด้วยกันครับ เพราะว่าเราเกาะไว้ตั้งแต่วันนี้ เราเชื่อมต่อแต่วันนี้ เราแลกเปลี่ยนข้อมูลแต่วันนี้ เวลาที่ Google นั้นก้าวหน้า เวลาที่ AI หรือ Gemini นั้นฉลาดขึ้น เขาก็จะดึงเราไปด้วยครับ เราเหมือนเราเกาะเขา มากกว่าเขามาเกาะเราซะอีกนะครับ แต่จริงๆแล้วเราพึ่งพากันละกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นแนวคิดเริ่มต้นของความสำคัญในการใช้ AI เพื่อการประมวลผล และนี่คือหัวข้อแรก กลุ่มลูกค้าหลักของคุณคือใคร ก่อนทำโฆษณามองมุมนี้ให้ได้ครับ ภายนอกคือใคร ภายในคือใคร ภายนอกภายในคืออะไร การสร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ จุดมุ่งหมาย เช่น ลูกค้าผู้ถือหุ้น การสร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในพนักงานนะครับ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในสายงานต่างๆของคุณ ถ้าคุณเป็นธุรกิจ OTOP หรือ SME ก็มองดูลูกหลานครับว่าลูกหลานได้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่างเช่น คุณขายปลาส้ม ลูกหลานคุณก็จะต้องได้นวัตกรรมตรงนั้นต่อไป ไม่ว่าจะเป็น เพจที่เกิดขึ้นจากการมีผู้ติดตามมากขึ้นวันนี้ 5,000 แล้วผ่านไป 120 วัน ถ้าผ่านไป 1 ปีก็ต้องไม่ต่ำกว่า 10,000 คน เพราะฉะนั้นการรักษาโครงสร้างพื้นฐาน การรักษาการเผยแพร่ การรักษาความรู้และองค์ความรู้สำคัญครับในการผลักดันโฆษณา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจลูกค้า คุณจะเข้าใจบริบทที่คุณจะสื่อสารนั่นเอง โอเค ตรงนี้เป็นหัวข้อที่ 1 เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในหัวข้อที่2นะครับ นั่นก็คือคุณค่าที่ผมกล่าวไปครับ มันคืออะไร HR ตรงนี้เป็นโมเดลนะครับที่จะทำให้คุณสร้างคุณค่าได้ และนำไปต่อยอดในโฆษณาได้อย่างง่ายได้ โอเค เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไป กดไลค์ด้วยนะครับ